เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเห็นแค่กราฟิกของมันก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นมากๆแล้วจนผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองน่าชอบภาพเกมแนวนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าในใจอ่ะผมจะรู้สึกว่าเกมแม่งน่าเล่นแค่ไหน แต่ผมก็กลับลังเลอย่างไม่น่าเชื่อ กลัวว่าซื้อไปแล้วมันจะไม่คุ้ม หรือไม่ก็คอนเทนต์มันอาจจะน้อยเกินไป และด้วยความที่ว่าผมลังเลนานขนาดเนี้ย สุดท้ายผมก็ลืมเกมนี้ไปเลย และเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ผมก็คิดว่าได้เวลาเล่นสักทีแล้วแหละ ดองมานานเกินไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันกันนะครับว่าจากที่ผมเล่นจบไปแล้ว ผมรู้สึกยังไงกับมันกับ Rise of the Third Power ในเรื่องของเกมจะพูดถึงลิน ดินแดนที่เป็นสมรภูมิสงครามระหว่างสามประเทศทำให้เกิดโศกนาฏกรรมมากมาย ผู้คนต่างล้มตาย และเมื่อสงครามได้สิ้นสุดลง ทั้งสามประเทศก็ได้ตัดสินใจที่จะทำสนธิสัญญากลายเป็นพันธมิตรกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะจบลงด้วยดี แต่ก็ดันมีประเทศหนึ่งที่ไม่ต้องการการเป็นพันธมิตร แล้วก็ต้องการให้สงครามมันเกิดขึ้นอีกครั้ง นั่นทำให้ตัวเอกอย่างโลวัน และก็คอรีน่าต้องทำภารกิจออกชิงตัวเจ้าหญิง เพื่อหยุดยั้งสงครามครั้งที่สองที่กำลังจะเกิดขึ้น และถ้าเกิดคุณจะถามผมว่าทำไมต้องชิงตัวเจ้าหญิงเพื่อหยุดสงครามด้วย อันนี้คุณก็ต้องลองเล่นเอาเอง เพราะว่านั่นมันคือจุดเริ่มต้นของเกมนี้ พอได้ฟังเนื้อเรื่องย่อผมว่าคุณก็น่าจะพอเดาได้ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันค่อนข้างจะธรรมดา และก็ใช่เนื้อเรื่องของมันธรรมดามาก แค่กลุ่มตัวเอกรวมพลังกันจัดการกับเหล่าวายร้าย แค่นั้นไม่ได้มีซับซ้อนไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เป็นเนื้อเรื่องที่เรียบง่าย ติดดินตั้งแต่ต้นยันจบ ซึ่งแน่นอนว่าอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แย่ เพราะอย่างน้อยเนื้อหาของมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเพลิน เหมาะสำหรับคนที่ชอบเนื้อเรื่องแบบสไตล์ง่ายๆ แต่ข้อเสียของมันใช่ว่าจะไม่มีนะครับ มีแถมแอบเยอะด้วย หนึ่งเลยก็คือการดำเนินเรื่องในช่วงแรกๆ แม่งไปโคตรช้าทั้งที่บางเรื่องตัวละครไม่สามารถพูดได้ภายในหนึ่งนาที แม่งก็บอกกับมันว่าไปผจญภัยก่อนเดี๋ยวค่อยบอก แล้วพอไปถึงแล้วก็ยังไม่เล่าเดี๋ยวค่อยบอกอีก คือมึงไปโคตรช้าทำให้เนื้อเรื่องมันแอบง่วง สองเลยก็คือเรื่องของฉากเหตุการณ์ต่างๆ คือโดยรวมอ่ะพวกเหตุการณ์ในระหว่างทางมันก็ทำออกมาได้ไม่แย่หรอก ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ดราม่า เหตุการณ์ตาตึง เหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคนในทีม ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร พลังแห่งมิตรภาพอะไรพวกเนี้ย คือมันก็ทำออกมาได้โอเค แต่ปัญหาของมันติดตรงที่ว่าเหตุการณ์หลายๆช่วงมันดูน้ำเน่าไปหน่อยอะ คือผมก็เล่นเกมเนื้อเรื่องที่มัน basic แบบนี้มาเยอะ แล้วก็ผ่านเกมแนว JRPG มาหลายเกม อาจจะไม่ได้เยอะถึงขั้นร้อยกว่าเกมหรอก แต่ก็มากพอระดับหนึ่งซึ่งเกมเนี้ยน่าจะเป็นเกมแรกเลยมั้งที่ฉากเหตุการณ์ส่วนใหญ่แม่งดูน้ำเน่าอย่างกับละครไทย เช่นในเหตุการณ์นี้กลุ่มตัวเอกจะต้องออกทำภารกิจจัดการกับตัวร้าย แต่ระหว่างทางผู้หญิงในปาร์ตี้เราดันไปเจอผัวเก่า ทั้งสองคนจึงมีโอกาสคุยกัน ไอ้ผัวเก่าแม่งก็บอกประมาณว่าข้าไม่เคยเสียใจที่เคยรักเจ้า ในเหตุการณ์หนึ่งตัวเอกกำลังสู้กับตัวร้ายอย่างดุเดือดจนอีกฝ่ายหนึ่งเกือบตายและตัวร้ายแม่งก็พูดออกมาว่าฉันเคยรักเธอแท้ๆทำไมเธอถึงทำกับฉันอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยคือเชี่ยนี่กูดูละครไทยอยู่เหรอ แน่นอนว่าบริบทเหล่านี้มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แต่ปัญหาเลยคือมันใช้บ่อยไง แล้วมันทำให้เนื้อหาหลักไม่เดินสักทีจนมันทำเอาผมลืมมาว่ากูกำลังทำอะไรอยู่กันแน่วะเนี่ย และยังไม่หมดอีกอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่แม่งไม่มีน้ำหนักพอจะทำให้ผมอินกับมันได้ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเซ็งไม่แพ้กันคืออย่างที่บอกไปโดยรวมฉากการต่างๆ มันทำออกมาได้โอเค แต่ผมรู้สึกว่าหลายๆซีนน่ะมันควรจะทำออกมาให้ได้ดีกว่านี้ แต่ผู้สร้างเขาไม่ทำ เช่นซีนหนึ่งเลยอันเนี้ยขัดใจมาก เป็นเหตุการณ์ที่พระเอกของเราได้รู้ความจริงว่าตัวร้ายที่สู้ด้วยมาโดยตลอดเนี่ยมันคือคนคนนี้อ่ะสมมติว่าชื่อบีแล้วกันพระเอกของเรามันก็บอกกับเพื่อนๆว่าตัวร้ายที่เราสู้ด้วยเนี่ยมันคือบียังไงล่ะ เพื่อนๆแม่งก็แบบ เอ๊ะ คนคนนี้งั้นเหรอคือคนร้าย ไม่อยากจะเชื่อ ก็คือแม่งดูตกอกตกใจกันมาก แต่ในมุมมองของผมนะ ผมว่าซีนเนี้ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะแบบ what the fuck อะไรของมึงเนี่ย เพราะว่ากลุ่มตัวเอกมันรู้จักกับตัวละครที่ชื่อบีแค่ครั้งเดียว และไอ้ครั้งเดียวเนี้ยเป็นครั้งเดียวแบบคุยกันแค่สามนาที แล้วก็จากกัน แค่นั้น คือมึงเพิ่งรู้จักกันแค่แป๊บเดียวอะแต่มึงตกใจเหมือนอีกฝ่ายคือคนที่อยู่ในปาร์ตี้อย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่ปะและคือจริงๆซีนเนี้ยคนเล่นสามารถอินกับมันได้นะ ถ้าผู้สร้างเขาเพิ่มบทตัวร้ายให้มากกว่านี้ แต่ไม่ทำหรือว่าซีนดราม่าบางซีนที่ตัวละครกำลังจะตาย ซึ่งซีนเนี้ยผมแอบซึ้งระดับหนึ่งเลย แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบจะเศร้าน้ำตาไหลอะทั้งที่ตัวละครที่กำลังจะตาย มันคือคนสำคัญที่อยู่กับเรามาตั้งนาน แต่ผมไม่ได้รู้สึกเศร้าอะไรขนาดนั้นเพราะผู้สร้างเขาไม่ได้ขยี้ประเด็นของตัวละครนี้ให้มากพอ คือนั่นแหละครับ มันแอบเซ็งอะหลายๆซีนมันทำออกมาดีนะ แต่ผมคิดว่ามันควรจะดีได้มากกว่านี้ ถ้าผู้สร้างเขาไม่เสียเวลาเอาไปทำเหตุการณ์น้ำเน่าซะเยอะ เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของบทบาทตัวละคร คือโดยรวมอะตัวละครมันทำออกมาได้โอเค ตามสไตล์เกมแนวนี้อยู่แล้ว ทุกตัวละครมันก็ดูมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ ติดปัญหาตรงที่ว่าบางตัวละครเนี่ยแม่งบทน้อยมาก และบทน้อยอย่างเดียวไม่พอนะ แรงจูงใจในการให้แม่งเข้ามาอยู่ในปาร์ตี้ มันก็ดูไม่มีน้ำหนักพอที่ทำให้ผมอินไปกับตัวละครเหล่านี้ได้ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนในตี้ที่ผมก็รู้สึกว่ามันแอบไปไวไปหน่อย จากแรกๆแม่งเกลียดขี้หน้ากัน ผ่านไปแป๊บเดียวแม่งช่วยเหลือกันและกันเฉย หรือว่าตัวละครมันทำเรื่องผิดมหันต์มา คนในตี้คนหนึ่งก็ด่าไม่ชอบ หาว่ามึงเป็นตัวถ่วงของทีม แต่ผ่านไปแป๊บเดียวแม่งก็เหมือนลืมสิ่งที่ตัวเองพูดไปแล้ว กลับมาคุยกับตัวละครตัวนี้ได้ตามปกติทั้งที่ก่อนหน้านี้มึงเพิ่งด่าไปเนี่ยนะ อะไรวะเนี่ย และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของตัวร้ายด้วยคือที่ผมอาจจะแอบคาดหวังมากไปเองแหละ ด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องของมันค่อนข้างจะ basic ผมเลยแอบคาดหวังว่าอย่างน้อยตัวร้ายน่าทำออกมาให้น่าสนใจหน่อย แต่พอได้เจอตัวร้ายจริงๆ หมดคำจะบรรยาย ถามว่าตัวร้ายที่มันดีๆ น่าสนใจมีไหม มี แต่ว่าไอ้ตัวร้ายที่เป็นบอสจริงๆเนี่ย มันทำออกมาได้ธรรมดามากๆ ทั้งเป้าหมายและเหตุผลที่มันทำเรื่องชั่วๆ มันก็เป็นสิ่งที่คนเล่นสามารถคาดเดาได้ และไม่ว่ามันจะบ่นหรือสาธยายอะไรออกมา มันก็คือตัวร้ายที่โผล่มาให้เราจัดการแล้วก็จบ แค่นั้น ไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรเลย คืออะไรนะ ผมอาจจะคาดหวังมากเกินไปเองแหละ เอาเป็นว่าโดยรวมนี่คือเกมที่มีเนื้อเรื่องเรียบง่าย ติดดิน ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้เนื้อเรื่องที่ไม่ต้องใช้สมองมากจนเกินไป ถึงจะมีหลายจุดที่มันน่าขัดใจจนผมไม่ค่อยโอเค แต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากจะรู้อยู่ดีว่าตอนจบมันจะลงเอยยังไง Rise of the Third Power ก็คือเกมแนว JRPG Turn-Based Open World ที่ในช่วงแรกๆตัวเกมจะจับคนเล่นมาอยู่ในแผนที่ขนาดย่อม และก็ให้คนเล่นออกสำรวจฆ่าศัตรูฝ่าฝูงตีนต่างๆ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย แต่พอผ่านไปสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเกมก็จะเปิดอิสระให้คนเล่นเต็มที่ คุณจะเอาเวลาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณ เดินสำรวจหาไอเทมฆ่าศัตรูเพื่อฟาร์มเวล หรือว่าไล่ทำ quest ต่างๆ เพื่อรับของก็ได้ ก็คือเกมมันก็เป็นแนว Final Fantasy ภาคเก่าๆนั่นแหละ แค่คุณภาพของมันอาจจะไม่ดีเท่า แต่ถ้าเกิดคุณชื่นชอบในเกม Final Fantasy ภาคเก่าๆ เกมนี้คุณอาจจะชอบ งั้นเรื่องต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของระบบต่อสู้ภายในเกมนี้กัน ก็อย่างที่คุณเห็นนะ นี่คือเกมแนว Turn Based ที่คุณจะต้องผลัดกันโจมตีและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆให้ดีที่สุด แต่เอกลักษณ์ของมันเนี่ยจะอยู่ตรงตัวละครนี่แหละ เพราะทุกตัวละครมันจะมีคลาสที่เฉพาะเป็นของตัวเอง และแน่นอนว่าเกม JRPG หลายๆเกมมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ไม่รู้เพราะอะไรผมคิดว่าตัวละครในเกมเนี้ยมันบทบาทชัดเจนมากอะบางคนเป็น assassin แบบเต็มที่เน้นทำ damage แบบแรงๆจะให้กลายเป็นแท้งมันก็ไม่ได้ บางคนเป็น fighter เน้นรับตีนที่โดน damage เยอะก็ยิ่งโหด จะให้เปลี่ยนไปเป็นสาย heal มันก็ไม่ได้ อะไรประมาณนั้นอะคือแต่ละตัวละครมันจะมีบทบาทที่ชัดเจน แล้วก็มีประโยชน์เกือบทุกตัว ซึ่งแม่งก็ติดปัญหาตรงที่ว่าเกือบทุกตัวนี่แหละเพราะบางตัวละครในเกมแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยไม่รู้สร้างมาทำไม แต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าโดยรวมทุกตัวละครมีเอกลักษณ์แล้วก็เหมาะที่จะเอามาใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน อย่าพยายามใช้ปาร์ตี้เดิมแต่ต้นเกมเปลี่ยนจบเกม เพราะบางทีมันอาจจะไม่ work และนอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมีเรื่องของท่าการโจมตีพิเศษด้วย โดยในส่วนนี้มันก็จะคล้ายกับ ultimate นั่นแหละครับ จะเป็นการเก็บเกจให้เต็ม เมื่อเกจเต็มแล้วตัวละครมันก็จะใช้ท่าพิเศษ ซึ่งมันจะเป็นการใช้แบบคู่นะครับ ไม่ใช่ใช้คนเดียว เช่นให้ตัวละครนี้คู่กับตัวละครนี้ จะมีท่าพิเศษที่เป็นการโจมตีโคตรแรง หรือให้ตัวละครนี้ไปคู่กับอีกตัวละครหนึ่งก็จะมีท่าพิเศษ สามารถให้ buff ต่างๆ ได้อะไรประมาณเนี้ยมันจึงทำให้ผู้เล่นจำเป็นต้องจัดทีมให้ดีว่าจะเอาตัวละครไหนไปใช้ในการต่อสู้ เพราะถ้าจัดทีมไม่ดีคุณก็อาจจะไม่มีท่าพิเศษให้ใช้เลยทำให้ต้องเสีย turn ในการปรับเปลี่ยนตัวละคร และเรื่องต่อมาที่มันมาคู่กับการต่อสู้ นั่นก็คือเรื่องของเลเวล โดยจุดเนี้ยผมชอบมากๆ เพราะว่าเกมมันจะนำเสนอเลเวลแบบเป็นหมู่ ก็คือถึงแม้ตัวละครตัวนี้มันจะเข้าปาร์ตี้ช้ากว่าชาวบ้าน หรือว่าตัวละครตัวนี้เราแทบไม่ได้ใช้งานมันเลย แต่ว่ายังไงเลเวลมันก็จะได้เท่ากัน เพราะทุกคนอยู่ในปาร์ตี้เดียวกัน นั่นทำให้ในระหว่างเล่นคุณสามารถสลับตัวละครใช้ได้ตามต้องการ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนใดคนหนึ่งสู้ตลอดเวลาเพื่อฟาร์มเวล มันก็เลยถือเป็นระบบที่ผมค่อนข้างชอบ แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกัน ด้วยความที่ว่าเลเวลในเกมนี้มาเป็นหมู่ทำให้ skill point ที่เราจะได้แม่งก็เลยเสือกเป็นหมู่ไปด้วย คือทุกๆครั้งที่ level up เนี่ยปาร์ตี้ของคุณก็จะได้รับ skill point มา แล้วเราก็สามารถเอา skill point เหล่านี้มาปลดล็อก skill ต่างๆของตัวละครได้ อาจจะเป็น passive เพิ่มเลือดให้ยาวขึ้น เพิ่ม damage ให้แรงขึ้น หรือไม่ก็เป็นท่าการโจมตีแบบใหม่ ซึ่งด้วยความที่ว่าแม่งเป็น skill point แบบหมู่ทำให้คนเล่นก็จำเป็นที่จะต้องเลือกให้ดี ว่าต้องการจะเอา skill point ไปอัพให้กับตัวละครไหน และปัญหาคือในช่วงแรกๆผมไม่รู้ไงว่า skill point แม่งใช้เป็นหมู่ ทำให้ผมเหมือนใช้ skill point ไปกับตัวละครตัวเดียวจนเกลี้ยงเลย คือเซ็งจัด แต่ก็พอเข้าใจได้ว่ามันเป็นดาบสองคม เพราะด้วยความที่ว่าพอ level up ตัวละครทุกตัวก็จะมี status ที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเกิด skill point แม่งแยกกันและกันอีก ตัวละครในเกมนี้มันก็คงโกงตั้งแต่ต้นเกม เขาก็เลยไม่ทำ ซึ่งก็โอเค และนอกจากเรื่องของเลเวลตัวละครแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เกมนี้มี นั่นก็คือเลเวลอุปกรณ์สวมใส่ จริงๆ อันนี้ก็ไม่เชิงเลเวลหรอก เรียกว่าการอัปเกรดจากขั้น หนึ่ง สู่ขั้น สอง น่าจะดีกว่า เช่นอุปกรณ์สวมใส่ชนิดนี้จะทำให้คุณได้รับค่าความแข็งแกร่ง ห้า แต่ถ้าคุณใส่แล้วใช้ไปนานๆ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากความแข็งแกร่ง ห้า ก็จะกลายเป็น สิบ อะไรประมาณนี้ และคือเกือบทุกอุปกรณ์น่ะมันจะมีขั้น หนึ่ง สู่ขั้น สอง เสมอ เพราะงั้นก็แนะนำนะครับว่าอย่าลืมใส่ของเหล่านี้ให้ตัวละครด้วย ถึงแม้อุปกรณ์สวมใส่บางอย่างมันจะไร้ประโยชน์ แต่ถ้าคุณทำให้มัน level up ได้ ราคาที่เอาไปขายในร้านค้าก็จะเพิ่มมากขึ้น และยังไม่หมด อีกอย่างหนึ่งที่เกมนี้มี นั่นก็คือเรื่องของค่าความเหนื่อย คือทุกครั้งที่คุณต่อสู้เสร็จ นอกจากที่จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ไอเทมที่ drop จาก monster แล้ว ค่าความเหนื่อยของตัวละครมันก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งค่าความเหนื่อยมันจะเพิ่มมากหรือน้อย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าในการต่อสู้ครั้งนั้น คุณเสีย mana ไปเท่าไหร่ หรือว่าเสียเลือดไปมากแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดค่าความเหนื่อยเต็ม ตัวละครมันก็จะติดสถานะ debuff และถ้าถามว่าเราสามารถลดค่าความเหนื่อยได้ยังไง อันนี้มันจะมีอยู่ สาม วิธี หนึ่งเลยคือการไปพักในโรงแรม ก็ตามสไตล์เกมแนว JRPG นั่นแหละครับ สอง เลยคือการใช้ไอเทมที่สามารถหาได้ตามฉาก หรือไม่ก็ซื้อผ่านร้านค้า และ สาม เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และทำให้ไอสถานะค่าความเหนื่อยเนี่ยแม่งดูโง่ไปเลย นั่นก็คือการสลับสับเปลี่ยนตัวละคร เช่นเราสู้ศึกนี้เสร็จตัวละครมีค่าความเหนื่อย สิบเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้ครั้งต่อไป คุณก็แค่เอาตัวละครที่มีค่าความเหนื่อยเก็บไว้ก่อน แล้วเอาตัวละครที่สุขภาพแข็งแรงมาสู้แทน ทำสักหนึ่งสองรอบ ตัวละครที่ตอนแรกมันเหนื่อย มันก็จะหายเหนื่อยทันที คือผมไม่รู้นะว่าไอ้จุดเนี้ยมันเป็นบั๊กหรือว่าอะไร ที่น่าเสียดายแล้วคือไอ้ระบบค่าความเหนื่อยเนี่ย มันควรจะเป็นระบบที่ทำให้คนเล่นต้องคิดว่าจะสู้หรือไม่สู้ แต่กลายเป็นว่าวิธีทำให้ตัวละครหายเหนื่อยแม่งดันโคตรง่ายซะงั้น ทำให้ระบบนี้มันดูโง่ไปเลย เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของศัตรูภายในเกมนี้ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือเกม JRPG ที่ง่ายสุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยก็ว่าได้ คือไม่ใช่ว่าศัตรูในเกมนี้มันกากนะครับ มันแอบโหดใช้ได้ เพราะพวกแม่งตีแรงชอบมากันเยอะ และก็มีความหลากหลาย บางตัวสาย heal บางตัวสาย buff บางตัวสายตีหนัก ทำให้ผู้เล่นจำเป็นต้องในระดับความสำคัญ ว่าควรจะฆ่าศัตรูตัวไหนก่อน ถ้าคุณเล่นแบบโง่ๆสักแต่ว่าจะเข้าไปตี คุณก็อาจจะแพ้ แต่ว่ายังไงถ้าเกิดเทียบกับหลายๆเกมที่ผมเคยเล่น เกมนี้ถือว่าเป็นเกม JRPG ที่ง่ายมากๆ คือมันง่ายถึงขนาดที่ Final Boss ในเกมนี้ยังสามารถถูกจัดการได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่อะไรที่แย่ เพราะด้วยความที่โหมดที่ผมเล่นน่ะมันคือ normal และในโหมด normal ศัตรูประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะฝึกเล่นเกมแนว JRPG แต่กลัวว่าศัตรูในเกมมันจะโหดจนเกินไป ก็มาลองเกมนี้ได้ และต่อมานั่นก็คือเรื่องของกราฟิกและก็ฉากภายในเกมนี้อย่างที่บอกไปผมรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างชอบภาพเกมแนว Pixel Art ทำให้ผมมองว่ากราฟิกของเกมนี้ค่อนข้างสวยดี รวมถึงพวกฉากในตัวเมืองเนี่ยก็ทำออกมาได้ไม่แย่เลย แต่ละที่ที่เราได้ไปจะมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง แล้วก็ยังมีทางร้านค้าที่เราสามารถเข้าไปซื้อของได้ โรงแรมที่เข้าไปพักผ่อนได้ รวมถึงบ้านที่เราสามารถเข้าไป loot ของได้ ก็สไตล์เกมแนว JRPG ทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือบ้านที่เราเข้าไป loot ของ ส่วนใหญ่มันจะให้ไอเทมที่เป็นของขายกับเรา ไม่ใช่ไอเทมพวกอุปกรณ์สวมใส่ คือแน่นอนว่าเงินน่ะก็เป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าผมที่เล่นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมเนี่ย เงินในตัวมีเป็นแสนแล้วอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อของอะไรดีด้วย ทำให้ผมโคตรรู้สึกไม่อยากสำรวจเลย เพราะสำรวจไปแล้วก็มีแต่ไอเทมที่เอาไว้ขายนี่แหละ และสองเลยก็คือ เออจริงๆอันนี้ไม่เชิงข้อเสียหรอก แต่เป็นข้อสงสัยมากกว่า นั่นก็คือทำไมร้านค้าภายในเกมแม่งเสือกขายของเหมือนกัน คือในเกมมันจะมีร้านขายยา ร้านขายอาวุธ บางที่ก็จะมีร้านขายเกราะด้วย แต่ไม่ว่ามันจะเป็นร้านค้าอะไร พอคุณเข้าไปดูข้างใน ของที่แม่งขายจะเหมือนกันทุกร้านแบบเป๊ะๆ คือทำไปทำไมวะ อันนี้ผมโคตรแปลกใจเลย ถ้าเกิดจะขายของแบบเดียวกัน มันก็มีร้านเดียวไปเลยสิ จะมีหลายๆร้านเพื่อ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามาต่อกันที่เรื่องของ dungeon ภายในเกม ในช่วงแรกผมก็คิดว่า dungeon ภายในเกมนี้มันก็ทำออกมาโอเคแหละ มี monster ให้เราสู้ มีทางแยกให้ไปหาของ รวมถึงมี puzzle แล้วก็ปริศนา แต่พอเล่นไปสักพักเนี่ย ผมว่าแม่งโคตรซ้ำซาก แล้วก็น่าเบื่อ คือหลักๆมันอยู่ที่การดีไซน์นี่แหละ อย่างเช่นเรื่องของปริศนา มีแค่การที่ให้เราเดินไปหากุญแจเพื่อปลดล็อกทางไปต่อ หรือไม่ก็หลบหลีกอุปสรรคบางอย่างให้ได้ แค่นั้น และจำที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมที่ว่าไอเทมส่วนใหญ่ที่เราหาได้ มันจะเป็นของที่เอาไว้ขาย ของที่อยู่ใน dungeon มันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ส่วนใหญ่ไม่จะเป็นของขาย และถ้าเกิดคุณมีเงินเยอะอยู่แล้ว คุณจะหาไปทำไมอะ และที่น่าส้นตีนกว่านั้นเลยนะ นั่นก็คือทางแยกบางทางที่เราไปแล้ว มันไม่มีอะไรเลย เดินฝ่าตีนฆ่าศัตรูไปตั้งหลายตัว พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ เอ้า ตัน โอ้โห คือถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมว่าเจอไอเทมที่เอาไว้ขายยังดีสักกว่า และอย่างหนึ่งที่อันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ dungeon หรอก แต่มันเกี่ยวกับภาพเกมนี่แหละ นั่นก็คือการที่เราหาทางไปต่อไม่เจอ ด้วยความที่ว่าภาพเกมมาเป็นสไตล์ pixel art ทำให้คุณอาจจะมองไม่เห็น key item บางอย่าง หรือไม่ก็มองไม่เห็นทางไปต่อทั้งที่มันอยู่แค่ตรงหน้า แต่คือกูไม่รู้มันไปได้ไง เพราะแม่งกลมกลืนกับฉากภายในเกมนี้ซะเหลือเกิน ทำให้ฉากภายในเกมเนี้ยมันเหมือนจะออกมาดีนะ แต่ก็ไม่ดี กราฟิกที่ถึงแม้ผมจะชอบ แต่ว่ามันก็มีปัญหาที่ตามมา และเรื่องสุดท้ายมาพูดถึง quest เสริมภายในเกมนี้กัน ก็ถ้าคุณเคยเล่นเกมแนว JRPG หลายๆเกมมาก่อน คุณก็จะพอเข้าใจรายละเอียดของ quest นั่นแหละ เช่น หาของ ต่อสู้ สำรวจ พูดคุย อะไรพวกเนี้ย ตามสไตล์เกมแนว JRPG แต่ว่าจุดที่ทำให้ผมชอบ quest เสริมเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าเรื่องราวที่เราจะได้ พวก quest เสริมส่วนใหญ่มันจะทำให้เราเข้าใจโลกภายในเกมนี้มากขึ้น หรือไม่ก็เข้าใจตัวละครที่อยู่ในปาร์ตี้เรามากขึ้น รวมถึงของตอบแทนที่เราได้มันก็ถือว่าดี อาจจะเป็นเครื่องสวมใส่ ของขาย หรือไม่ก็ relic ซึ่ง relic มันก็จะคล้ายกับ status ติดตัวนั่นแหละครับ เช่น relic อันนี้จะทำให้อัตรา drop เงินเมื่อฆ่าศัตรูเพิ่มมากขึ้น หรือว่า relic อันนี้จะช่วยทำให้หลังจากสู้เสร็จเลือดของตัวละครจะ regen อัตโนมัติอะไรประมาณเนี้ย เพราะงั้นผมแนะนำนะครับว่าคุณอย่าพลาด quest เสริมภายในเกมนี้ โดยรวมๆแล้ว Rise of the Third Power ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้แย่เลย ด้วยเนื้อเรื่องที่ติดดิน ระบบเกมที่เข้าใจง่าย การต่อสู้ที่ไม่ยากจนเกินไป และกราฟิกที่มีความสวยงาม ถือว่าเป็นเกมที่เหมาะสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดใจให้กับเกม JRPG แต่ไม่อยากลอง Final Fantasy หรือว่า Dragon Quest เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับผม แน่นอนว่าผมค่อนข้างสนุกไปกับมัน แต่จุดที่ทำให้ผมรู้สึกเสียดายมากๆเลย นั่นก็คือ หนึ่ง ฉากจบของเกม ด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องของมันค่อนข้างออกมาเรียบง่ายทำให้ตอนจบเนี่ยผมก็หวังให้มันจบแบบปกติไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ปรากฏว่าตอนจบของเกมนี้นั่นเสือกทิ้งประเด็นสำคัญรวมถึงปริศนาบางอย่างเอาไว้ นั่นทำให้ในหัวของผมแม่งคิดอยู่แค่อย่างเดียวเลย นั่นก็คือกูทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าประเด็นสำคัญมันยังไม่ได้รับการคลี่คลาย คือจุดเนี้ยแม่งน่าเสียดายมาก ถ้าเขาทำเนื้อเรื่องแบบติดดินตั้งแต่ต้นจนจบ ผมก็จะรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่โอเคเลย แต่เขากลับเลือกที่จะให้ตอนจบมันฉีกจากปกติไปหน่อย แน่นอนว่าผมไม่ได้เกลียดตอนจบที่มันมีการทิ้งปมหรือว่าปริศนาเอาไว้ แต่สำหรับเกมที่มันเรียบง่ายแบบเนี้ย ผมว่าให้มันจบไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะยังดีสักกว่า กับอย่างที่สองนั่นก็คือเรื่องของระบบเกม คือมันเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ก็ไม่มีของใหม่เพิ่มเข้ามาเลย คือผมไม่อยากเอาไปเปรียบเทียบกับเกมอย่าง Chained Echoes นะ เพราะว่าสองเกมเนี้ยมันออกคนละปีกัน แต่ก็ขอพูดหน่อยเหอะ ใน Chained Echoes เนื้อเรื่องของมันมีความซับซ้อนและก็น่าสนใจกว่า แต่ตอนจบของมันทำออกมาได้โอเค ประเด็นต่างๆคลี่คลาย อาจจะทิ้งปมบางอย่างไว้นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็คลี่คลายเรียบร้อย รวมถึงระบบเกมที่ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆ ของใหม่ก็ยิ่งมา และพอเราตัดภาพมาที่เกมนี้ เนื้อเรื่องเรียบง่าย แต่ตอนจบประเด็นสำคัญยังไม่ได้รับการคลี่คลาย รวมถึงระบบเกมที่ช่วงสองชั่วโมงแรกเป็นยังไง เล่นไปจนจบมันก็มีอยู่แค่นั้นนั่นแหละ คือมันเซ็งแล้วก็น่าเสียดายอะ ผมก็เลยขอให้คะแนนประมาณนี้ก็แล้วกัน บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ใช้เกม Chained Echoes เป็นมาตรฐานในการให้คะแนนเกมนี้นะ แค่หยิบมาเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพว่าไอ้เกมนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้าง เท่านั้นเอง เพราะงั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับ โอเคครับผม และคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจหรือพูดงงตรงไหน ผมขออภัยไว้ด้วย ทั้งหมดที่ผมพูดไปเป็นความเห็นส่วนตัว สำหรับคุณที่เล่นเกมนี้จบไปแล้วรู้สึกยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
遥か先で君へ狙いを定めた恐怖をどれだけ僕は払いきれるんだろう。半信半疑で世間って気にしてばっかの。